สวัสดีครับ อ่า ก็อยู่กับผมเล็กมือระเบิดครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok ครับ หลังจากที่มีการปล่อยออโต้แบนครับ ก็ <coughs> เขาว่าบอทน้อยลงครับ ผมก็เลยลองเข้ามาดูครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ก็ยังคงมีบอทเดินซื้อของอยู่เหมือนเดิมครับ <coughs> แต่ก็คงจะน้อยจริงๆมั้งครับ มั้งนะครับ สังเกตจุดนี้ครับ บอทจะชอบมาอยู่ที่จุดนี้ ลองตะโกนถามไหมครับเนี่ย บอทยืนเป็นแถวเลยครับเนี่ย ก็เราลองไปดูตรงจุดที่เขาดักบอทกันดีกว่าครับว่าจะมีบอท <coughs> อยู่มากอยู่น้อยขนาดไหน อันนี้ผมเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ไปดูเลยครับ ไปดูที่เสาก่อนนะครับ อ่า ก็ยังมีครับ แหม ช่างน่าสงสาร ลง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  นี่เมืองจีนหรือเมือง อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ไปดูเมืองนางดาบที่เขาจุดดัดบอกสุดฮิต ก็ยังมีครับ บอท ครับ บอทเดินไปเยอะแล้ว ครับ นี่ครับ บูหมดไป สองร้อยห้าสิบ เมตร จี เอ็ม ยังไม่มาครับ ว่าไปเช็คตามเฟซก็บางลงเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละครับ ก็มารายงานข่าวครับ ว่าจะกลับมาเล่นสักหน่อยครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ดูครับ ก็ปล่อยให้ต้องปล่อยให้ผู้เล่นมานั่งจับบอทเองครับ อ่า แต่ก็ดีหน่อยครับ ไอ้พวกเกรียนๆไม่ค่อยจะมีครับ ไม่รู้ยังมีหรือเปล่า เกรียนที่มาพวกที่มาชอบปล่อยบอท ปล่อยปลดปล่อยบอทนะครับ เออ ลองไปดูในดันกันครับ เออ แต่ก็น้อยลงเยอะเลยนะครับเนี่ย คนเล่นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่บอทครับ น้อยลง ก็ ดันนี้เขาว่าของดีเยอะ อืม เป็นหน้าที่ของพีทครับ เอ บี Hill โอ้โห ก็นะครับ อ่าครับ อย่างที่เห็นแล้วครับ อ่า ยังมีคนอยู่บ้างครับ ถามคำถามเขาเลย <laughs> เจอบอทเยอะไหมครับเจ้าถิ่น ผมว่าก็บอททั้งนั้นแหละครับเนี่ย โอ้และดูจะเกินกาดกว่าเดิมหรือเปล่า ต้องสังเกตชื่อครับ ชื่อที่แบบไม่เต็มใจตั้งอะครับ เนี่ยครับเนี่ย เป็นอาร์เชอร์เหมือนกันด้วย ก็สรุปผลแล้วก็ยังมีอยู่ครับ แต่ก็อาจจะน้อยลงมั้ง <laughs> ไม่รู้คนหรือบอทนะครับที่น้อยลง ก็เอาละครับ ผมก็ยังขอ ไม่กลับมาเล่นดีกว่า ผมว่าไอ้ที่น้อยลงมันน่าจะเป็นคนแล้วล่ะครับ เอ้ยบอทแล้วครับ <laughs> เออ โอเคครับ ก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไร เพิ่มเติมคือ เหมือนคนจะน้อยลงครับ เพราะว่าปกติเมืองนี้ คนจะเต็มเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย หรือว่าวันนี้เป็นวันทำงานคนเลยน้อย ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น อ่า เนี่ยตรงเนี้ยน้อยลงมาก เดี๋ยวลองไปพรเทล่าดูแล้วกันครับ อีกสักเมืองแถมให้อีกสักเมือง มอลล็อกนี่คงไม่ต้องไปดู มันคงจะเยอะของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว อืม หรือจะไปดูมอลล็อกด้วย น้อยน้อยน้อยลงครับ ร้านของขายของบางลงนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันทำงานครับคน <coughs> ลองไปดู มอลล็อก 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 ถามว่าไงก็ ยังคงสภาพเดิมครับ ไม่ว่าจะวันไหนๆ โอเคครับ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ ก็อย่างที่คาดไว้ เดี๋ยวลองไปดูตรงที่ บอทชอบ ไปบอทเก็บปูป้ากันครับ การ์ดปูป้า ปูป้า บอทเปล่าวะเนี่ยไปฮิวให้มัน <laughs> โหเดินกันเป็นเส้นเลย จะเหลือเลย นี่นี่นี่ผมเจอที่ที่ดีๆแล้ว นี่ครับนี่สังเกตพวกนี้ครับ <laughs> บอทตีภูป้ายังอยู่ครับ ไม่มีทางหายไปได้ครับ เอออย่างนี้ก็ดีครับ เดินเข้าเดินออกประตู เออ แจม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  สองตัวครับ สองตัวที่ติดอยู่วังบนนี้ ถ้าไม่มี อาร์เชอร์มายิงก็คงจะดีไปครับ ไม่เก็บด้วย เหมือนคน แต่ก็ไม่ใช่คนครับ ทักไปไม่มีเสียงเรียกเข้าจาก หมายเลขที่ท่านเรียก ไม่มีอะไรเลยของตัวผม เดี๋ยวลองใช้สเต็ปเดียวกับที่เขาใช้กันครับ พูป้า พูป้า โอ้ยหิวไม่ทัน ก็ยังคงบินครับ ต้องเซตฮิวกับวาร์ปไว้ใกล้ๆกัน ผู้ป้าจ๋าผู้ป้า แม่เห็นขากบแล้วคิดถึง ไอโช ว้า อ๋อไม่ได้เหรอ ไม่ฝีมือพอครับ เคยแต่วัดดักบอท ง่ายๆ ไปดูลองดูสักตัวหนึ่ง ว้าขอบใจนะเจ้าบอท แอปเปิลเขียวล่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาคนเดียว มันหิวยังไงวะ ไปแล้วครับหนึ่งตัว โอเคครับก็ดักได้อยู่ พอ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  ลองไปดูผลงานครับ โอ้ยหาไม่เจอแน่ๆ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเยี่ยมเยียนครับดูว่า มีออโต้แบนแล้วเป็นไงก็สรุปก็ แทบจะไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับก็ ลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ